สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูอาหารเช้าง่ายๆกัน เป็นอาหารเช้าที่อร่อยอิ่มแล้วก็มีความ healthy ประมาณหนึ่งเลยนะ เพราะว่าวันนี้เราจะชวนมาทำเป็นแพนเค้กข้าวโอ๊ตกล้วยหอมค่ะ เป็นแพนเค้กตัวหนึ่งที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลเลยนะคะ น้ำตาลที่เรา ใส่เพิ่มความหวานเนี่ย เพราะว่าเราจะได้ความหวานจากกล้วยหอม ก็เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบก็จะมีข้าวโอ๊ตค่ะ มีไข่ไก่1ฟองแล้วก็กล้วยหอมนะคะ จริงๆอัตราส่วนเนี่ยเราไม่ต้องกำหนดเลย เพราะว่าเราสามารถกะได้ด้วยสายตาแล้วก็ความชอบของเรานะคะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการเอากล้วยหอมเนี่ยนะคะเพื่อนๆมาบด ให้เขามีความเละเลยนะคะ พอเราบดจนกล้วยเนี่ยเขามีความละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ หลังจากใส่ไข่แล้วก็ตีให้เข้ากันกับตัวกล้วยหอมเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นข้าวโอ๊ต โดยข้าวโอ๊ตเนี่ยให้เราค่อยๆใส่ ถ้าเราแบบกะปริมาณไม่ถูกนะคะ ก็ ใส่ไปทีสัก2ช้อนก็ได้ แล้วก็คน ถ้ารู้สึกว่ายังเหลวเกินนะคะ เราก็เติมข้าวโอ๊ตได้อีกหน่อย หรือว่าถ้าเราพลาด ใส่ข้าวโอ๊ตแล้ว มัน แห้งเกินนะคะเพื่อนๆเราสามารถเติมนมสดจืดลงไปได้นะคะ แล้วก็ความหวานเนี่ยนะ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่หวานเลย มันหวานน้อยเกินไป เราจะเติมความ หวานเข้าไปอีกด้วยน้ำผึ้งก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าเฮลตี้หน่อยก็แค่นี้แหละ เนี่ยนะคะพอเราใส่ข้าวโอ๊ตเรียบร้อยก็จะได้เนื้อประมาณนี้ มันจะไม่เหลวเกิน แล้วก็มันจะไม่ใสเกิน ไม่หนืดเกินนะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้เหมือนเนื้อแพนเค้กทั่วไปเลย ที่เราบอกให้กะเอาได้เลย เพราะว่ากล้วยแต่ละบ้านก็ลูกไม่เท่ากันเนาะ ไข่ไก่ก็แล้วแต่บ้านมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3มันอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ ถ้าหากว่ามันหนืดเกินก็เติมนม ถ้าใสเกินก็เติมโอ๊ตได้นะคะ ทีนี้เราสามารถเพิ่มความอร่อยด้วยผลไม้อบแห้งนะคะ วันนี้เราจะใส่เป็นแคนเบอรี่อบแห้งนะคะ จริงๆไม่มีไม่ต้องใส่หรือใครจะใส่เป็นพวกแบบลูกเกดก็ได้หรือว่าพวกธัญพืชต่างๆก็ได้เหมือนกันนะคะงาเอย เมล็ดพืชต่างๆได้หมดนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเอาเขาไปทอดกันได้แล้วค่ะ เราเตรียมตัวแพนเค้กของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตั้งกระทะเตรียมทอดแพนเค้กกัน ใคร healthy หน่อยใช้ spray oil น้ำมันมะกอก อะไรพวกนี้ได้หมด หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากได้ความหอมความนัวมากขึ้นก็ใช้เป็นเนยก็ได้นะคะ เอามาทากระทะ อันนี้เราใช้น้ำมันแล้วก็เช็ดออกนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันมันเกินนะ แต่เราก็ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ แพนเค้กของเราจะได้ไม่ไหม้ก่อนนะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ เราก็ใส่แพนเค้กของเราลงไปได้เลย พอข้างล่างเขาเริ่มขึ้นสีนะคะ เราก็พลิกกลับ จริงๆเราคอยแงะดูก็ได้นะ ว่าสีสวยหรือยังนะคะ ดูน่ากินหรือยังนะ ความเกรียม ความขึ้นสีของเขาเนี่ยก็แล้วแต่เราจะกำหนดนะคะ พอเขาสุกแล้วนะคะ สีสวยทั้งสองด้านแล้วเนี่ย เราก็สามารถตักเขาขึ้นแล้วก็เตรียมเอาไปเสิร์ฟได้เลย ง่ายๆนะคะ สวยทั้งสองด้านเลย และนี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นหน้าตาของแพนเค้กข้าวโอ๊ตกล้วยหอมของเราในวันนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องชั่งตวงสูตรให้มันวุ่นวายในตอนเช้าๆเวลาที่เรารีบๆอะเนาะแล้วก็สังเกตเอาจากเนื้อก็ได้นะคะแล้วก็ทำออกมาแล้วหวานธรรมชาติมากๆเลยเพราะว่ากล้วยหอมเนี่ยมีความหวานอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเราใส่พวกลูกเกดหรือว่าพวกแคนเบอรี่แห้งผลไม้อบแห้งลงไปเนี่ยก็จะมี สัมผัสที่แบบมีความสดชื่นมากขึ้นนะคะ ผลไม้ที่แบบเปรี้ยวๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเอาไปทำกันดูค่ะ อร่อยแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันค่ะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำไปปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ